พี่เป็นคนไทยคนแรกที่ได้รีวิว ดูแล้วมันไม่ฉลาดอ่ะ
<laughs> เอ้ยพี่พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เราก็ดูเฮ้ยน่าน่าน่าจะเริ่มแบบน่าจะน่าจะแข่งรถกันแล้ว แล้วก็แข่งจริง ปีนปีนปีน
โอ้โห
ซัดกันบน freeway แบบนั้นเลย
ยังกันในหนังเลยนะแต่ทำไมพี่อยู่ดีมาทำ
อุ้ย
YouTube ได้ไงอะ อเมริกากับไทยรถที่ไหนแพงกว่า
ในไทยอยู่แล้ว
เมืองไทยอยู่แล้วเนาะ
เสียงเครื่องต้องดุดัน วี แปด อ่ะเครื่องใหญ่ๆ
อยู่แล้ว
แรงม้าเยอะๆ แบบเหยียบคันเร่งทีแล้วแบบรถสั่น
อุ๊บอึดอึดอึดได้เลยใช่ไหม
รถแข่งเลยอ่ะ
ครับเพื่อนคาซ่าครับวันนี้อยู่กับพี่จีโร่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จีโร่
ให้เรียกว่าอะไรดีคุณต้นหรือต้นธรรมดา
ต้นธรรมดาก็พอพี่
ต้นเลยนะครับ
จริงๆเมื่อกี้พี่จีโร่แวะไปหาผมที่ร้านผมเอง
ใช่ไปดูกิจการความรุ่งเรืองของเขา
<laughs> ไม่ขนาดนั้นครับพี่ติดตามผลงานพี่จีโร่มานานละ
ครับ
เกี่ยวกับการทำคลิป YouTube แล้วก็เป็นคนไทยที่ไปอยู่อเมริกาด้วยก็เลยมีเรื่องราวที่ผมเนี่ยอยากรู้อยากถ่ายพี่มากเลยก็เลยขออนุญาตเชิญมานั่งทานที่ร้านกาแฟแถวนี้เดี๋ยวไปนั่งคุยกันร้านนี้ร้านประจำผม
อ๋อ
เคยมาถ่ายมาอะไรก็มานั่งทานตรงนี้อยู่ใกล้ๆบ้านผมด้วยแหละ
อ๋อ โอ้ขอบคุณที่ให้ใช้สถานที่นะครับ
ไปงั้นพี่เดี๋ยวเราไปไปคุยกันดีกว่านะ
ข้างในดีกว่าเย็นๆ
ตอนนี้เดี๋ยวหน้าไหม้ไปฮะไป
นี่มันโซฟาไอที่แบบเลือกลูกอม
เป็นไง อะไรนะพี่
โซฟามอร์เฟียสอะ
บอกอ๋อมอร์เฟียสมอร์เฟียสแมทริก
The Matrix อะ
The Matrix
เนี่ยแล้ว
เออสีมันได้นะ
เอ้ยต้องตัวนี้ต้องตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ใช่ตัวนี้
ตัวนี้
บ่าบ่าใหญ่บ่าใหญ่
เสร็จแล้วก็ เจ้าจะเลือกเม็ดน้ำเงินหรือเม็ดแดง
เลือก
ถ้ากินเม็ดสีฟ้า ทุกอย่างจบ ถ้ากินเม็ดสีแดง คุณจะอยู่ในแดนที่ล้ำเลิศ
<laughs> โอ้ยทันนะเนี่ยผมทันนะผมชอบดู
โอ้เราห่างกันปีเดียวเอง
โอเคฮะ มาคุยกับพี่จีโร่กัน
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมเห็นพี่จีโร่ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยก็คือเป็นยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่อเมริกา
ครับ
แล้วก็รีวิวตอนนั้นน่าจะเป็นรถเป็นเยอะหน่อยใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่าชอบรถไงเราก็ต้องเริ่มจากรถก่อนคือผมเป็นยูทูบเบอร์คนไทยขอเรียกว่าตัวเองเป็นคนแรกแล้วกันที่คิดทำคอนเทนต์ในอเมริกาแบบจริงจังเป็นคนไทยคนแรกที่
ฮะ คนแรกเลยนะพี่
ที่ทำทั้งเรื่องรถด้วยแล้วก็
อืม
เรื่องอาชีพด้วยเป็นคนแรกแรกเลยที่เริ่ม
ครับ ผมมีคำถามแรกเลยคือ JIRO CHAN มันเกี่ยวอะไรกับพี่พี่คนไทยหรือเปล่าหรือคนญี่ปุ่นหรือไง
คนไทยครับผมคนไทยนี่แหละ
แล้วทำไมชื่อผมอ่ะคือฟังปุ๊บคือญี่ปุ่นแล้วอ่ะ
ผมเป็นคนชอบอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น
อ๋อ
ชอบฟังดนตรีญี่ปุ่นไอเราก็ชอบไงฟังวงดนตรีวงหนึ่งชื่อวงเกลแล้วมือเบสเขาเนี่ยชื่อ
โอเค ครับ
JIRO
อืม
JIRO ก็เลยบอกเฮ้ยเราชอบเขาอ่ะชอบมือเบสชอบแบบ character เขาแล้วชอบชื่อเขาจำง่ายเราก็ไปหาความหมายชื่อเขาปรากฏชื่อเขาความหมายตรงตัวกับเรา
ฮะ ครับ อืม
ว่าเป็นลูกชายคนที่สอง
อ๋อ
ก็เลยก็เลยอ่ะใช้ชื่อนั้นดีกว่า
ครับ
ก็ใช้ชื่อ Jiro เนี่ยตั้งแต่ตอนอยู่ที่ไทยจนกระทั่งไปอยู่อเมริกา
เป็นกลายเป็นชื่อหลักแล้ว
เป็นเหมือน nickname เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเรียกกันในวงการประมาณนั้นนะครับ
อืม
ส่วนชาญเนี่ยก็คือนามสกุลเป็นตัวต้นของนามสกุลครับจริงๆนามสกุลมันยาวมากแล้วตอนที่ไปเรียนที่อเมริกาแรกๆเรียนภาษาครูสอนภาษาบอกฉันเรียกนามสกุล
ชาญ อ๋อโอเค ครับครับ
you ไม่ได้มันยาวจริงๆ
ชาญไปเลย
ก็ขอเรียกแค่ตัวต้นแล้วกันมิสเตอร์แชน
<laughs> อันนี้เจ๋ง
ก็เลยอ่ะโอเคก็กลายเป็น JIRO CHAN เลย
JIRO CHAN เอ้ยแต่เท่อะชอบ <laughs> แล้วพี่ไปอยู่กับอเมริกาได้ไงอ่ะไปตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงเนี่ย
ใช่ไหม ที่บ้านเอ่อคุณลุงคุณพ่อคุณแม่เปิดร้านอาหารไทย
ครับ อ๋อ
ที่อเมริกา ตั้งแต่ผมสองขวบอ่ะเขาก็ไปทำกันแล้วผมก็อยู่ที่ไทยจนกระทั่งเรียนจบมหาลัยแล้วถึงตามเขาไป
ครับ แล้วจุดเริ่มต้นครั้งแรกเลยทำไมพี่อยู่ดีมาทำ YouTube ได้ไงอ่ะ
เริ่มต้นครั้งแรกมันเป็นคลิปที่ทำลงใน Facebook ส่วนตัว
Facebook ส่วนตัว
ไม่ใช่เพจด้วยนะ
ครับครับ
เป็น Facebook ส่วนตัวก็คือตอนนั้น Civic หนึ่งจุดห้า Turbo ครั้งแรกของโลกเลยเพิ่งออกไอตัวที่มันอะไรเยอะแยะ
ใหญ่ๆใหญ่ๆหน่อย
ต่ำๆหน่อยอ่าตอนนั้นอ่ะในอเมริกาเนี่ยมันจะออกขายก่อน
ครับ
แล้วพี่มีโอกาสได้ขับแล้วก็รีวิวในไทยตอนนั้นยังไม่เข้า
อืม
แต่กำลังวางแผนว่าอีก สี่ เดือนจะเข้าอะไรเงี้ยพี่เป็นคนไทยคนแรกที่ได้รีวิว
อ๋อ
รีวิวฉบับเป็นภาษาไทยคนไทยพูดอ่ะ
ไปรีวิวอยู่นู่น
ใช่อยู่ที่นู่นเป็นรถของคนรู้จัก
ครับอ่า
ขับไปแล้วก็รีวิวว่าเอ้ยช่วงล่างโอเคนะเฮ้ย
ครับครับ
เร่งโอเคเราก็พูดแบบเป็นรีวิวแบบสไตล์เป็น user
ครับ
ไม่ใช่เป็นแนวแบบกูรูอะไรขนาดนั้นนะครับกลายเป็นว่าคลิปนั้นอ่ะอาพี่บอกว่าเอ้ยถ้ามึงรู้เยอะขนาดเนี้ยทำไมไม่เอาไปลงใน
อืม
YouTube วะแล้วก็ขอสปอนเซอร์ให้เป็นเรื่องเป็นราวเราก็นั่งเกาคางนิดนึง
อ่า จริง <laughs>
เออว่ะลองก็ได้ก็เลยเอาคลิปนั้นจาก
อ่ะ
Facebook ส่วนตัว
ครับ
ยกไปลงใน YouTube เดือนแรกก็ขึ้นเลย หนึ่งแสนห้าหมื่นวิว
โอ้วิ่งเลยนะคลิปแรก
คลิปแรกเลย
คลิปเดียวเลยคลิปแรกเลยขึ้นแสนแล้วโคตรเก่งอ่ะโคตรเก่งอ่ะ
คลิปเดียวเลย อยู่เลย มันเป็นจังหวะมากก็เหมือนเหมือนต้นไง
เออ เออ
จังหวะมาติดกงติดแก๊สทำธุรกิจมันพุ่งแบบปึ๊ดเลย
ครับครับมันก็คือจุดเริ่มต้นหลังนั้นก็ก็
จุดเริ่มต้นเลยหลังจากนั้นก็แบบว่าก็เป็นเป็น vlog เพราะสไตล์เราก็จะทำแบบ
อืม
อเมริกันถือกล้องถ่ายคนเดียวอะไรอย่างนี้ก็พาไปดูอ่ะร้านล้างรถพาไปดูอะไรที่มันเป็น
ครับครับ อืม
car culture ในเท็กซัส
ครับ
จนกระทั่งพาไปดูรถราคา สามแสน บาทว่าในในอเมริกาเนี่ย
อืม
สามแสน บาทมันซื้อรุ่นไหนได้บ้าง
เฮ้ยอันนี้อันนี้ดีนะ
อ่า
สามแสนบาทก็ถือว่าไม่แพงเลยถูกมากเลยถ้าอเมริกา
ประมาณหมื่นดอล
หมื่นดอล
ประมาณนั้น
หมื่นดอลได้อะไรอะพี่ได้รถอะไรอะตอนนี้อ่ะแบบ
ตอนนั้นในคลิปนั้นก็มีเอ่อ
ณตอนนั้น
เอ็ม อาร์ เอส แล้วก็มีเอ่อ Camaro Dodge อะไรที่มันแบบมือสองอะไรที่มันแบบราคามันลงแล้วไงคลิปนั้นมันก็เลยแบบ
ครับครับ คนดูเยอะ
go viral ใช่คนดูเยอะขึ้นเป็นล้านเลย
คือคอนเทนต์ดีไง
อันนั้นเป็นคลิปล้างคลิปแรกเลยนะ
ผมว่า เออแอบถามหน่อยอเมริกากับไทยรถที่ไหนแพงกว่า
ในไทยอยู่แล้ว
เมืองไทยอยู่แล้วเนาะ
คือหลายคนเนี่ยยังติดภาพที่พี่ไปทำรถสามแสนอยู่ในไทยเนี่ยถ้าไม่เคยไปอเมริกามาก่อนจะไม่มีใครรู้เลยว่ารถอเมริกาถูกพี่เป็นคนแรกที่ถ่ายทอดเรื่องนี้ออกมา
อ
ทำให้คืนไทยติดว่า
ม
รถอเมริกาที่นู่นแม่งถูกอะ
ถูกกว่า
แต่จริงๆสมัยนี้มันเปลี่ยนแล้วนะมันเริ่มพอๆกันแล้วนะบางรุ่นอะ
ภาภาษีอะอย่างรถใหม่อย่างอย่างซุปเปอร์คาร์เลยอย่างเงี้ยพี่ Lamborghini เมืองไทยตัว Huracan เนี่ยยี่สิบล้านยี่สิบเอ็ดล้านยี่สิบห้าล้านเนี่ยอเมริกาเท่าไหร่อะ
ที่นู่นประมาณสองแสนกว่า
สองแสนกว่านี่ต่างเยอะแล้วนะถ้างั้นอะ
ต่าง
แล้วตอนที่พี่ไปอะก็คือเริ่มต้นใหม่เลยไปหาเพื่อนที่นั่น
ใช่ครับโอ้คุณพ่อคุณแม่ก็พยายามพาไปหาแบบพวกพี่ๆนักเรียนไทยที่เขาไปเรียนก่อนหน้า
ครับ
ปล่อยให้เขา take care เราพาไปเข้าสังคมนู่นนี่นั่นอะไรมันก็ยากไงเราเพื่อนที่ไทยมันเยอะกว่าเราก็ต้องไปปรับตัวที่นู่นอีกแล้วบางบางคนก็แบบพูดไทยไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ย
ไม่ได้ เยอะใช่
แบบ ไปอยู่นานยังเนี่ย <laughs> ทำไมพูดไทยไม่ค่อยชัดเราก็จะแบบไม่ค่อยเข้าไม่ถึงเขา
ครับ
บางทีเขาก็คุยภาษาอังกฤษกันทั้งนั้นที่เป็นคนไทยเหมือนกัน
อ
ในในืใน
ม
feel ผมผมรู้สึกแบบเออมันเข้าถึงยากอะ
อ่า
เราแบบภาษาอังกฤษไม่เก่งด้วยตอนนั้นอ่ะ
ครับครับ
ก็เลยเวอร์ๆไปก็เลยกลับมาอยู่กับตัวเอง
เอาแล้วนานไหมกว่าจะปรับตัวเขาได้เงี้ย
โอ้สองปีได้มั้ง
โหสองปีเลยเหรอ
สองปีกว่าจะเริ่มแบบว่ากล้าที่จะมีเพื่อนต่างชาติแรกๆก็จะเป็นเพื่อนเอ Asian ด้วยกันอย่างคนจีนไต้หวันอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนคนไทยซะมากกว่า
ครับ ครับ
ในที่ทำงาน
อืม เพื่อนนี่หมายถึงเพื่อนรถด้วยไหมหรือว่าเพื่อนทั่วไปพี่
ตอนแรกๆไม่มีเพื่อนรถเลยเป็นเป็นเพื่อนที่ทำงานไปไปมาๆเราเริ่มชัดเจนเราเริ่มแสดงตัวว่าเราเริ่มชอบรถ
ครับ
พอไปซื้อรถสปอร์ตมาขับจอดที่ทำงานอะไรเงี้ยก็จะเริ่มมีลูกค้าคนไทยที่แบบพวกพี่ๆที่เขาชอบรถเหมือนกัน
อืม ครับ
เขาเห็นว่าเราเล่นรถเขาก็จะแบบอ่ะได้รถใหม่มาเอาพี่เป๊กพี่เป๊กเขาเป็นนักสะสมรถมาก
อืม ครับ
เขาก็จะชอบ เจ ดี เอ็ม สุดๆมีเต้าหู้ประมาณแปดกว่าคันอ่ะแปดคันแปดเก้าคันอ่ะ
เต้า เต้าหู้แปดคัน
เออ
เอามาทำไมเยอะ
ไม่รู้เขา
ส่งเยอะ
ก็นั่นแหละพี่พี่เขาก็จะแบบเอารถมาเนี่ยจิโร่มาดูรถเนี่ยพี่ได้
หลายล้าน
อาร์ สามสิบสอง มาใหม่นำ import เข้ามาก็ออกมาจอดที่ร้านเราก็ออกไปดูนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มมีสังคมรถครับ
โอ้โห จนถึงตอนเนี้ยทำงานอะไรพี่
ปัจจุบันเหลืออาชีพก็ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
pure ๆเลย
อ๋อ
ไม่ได้มีอาชีพอื่นเลยมี food truck เป็นกิจการของที่บ้าน
อ่า ครับ
แต่ตอนที่ตกลงว่าจะเปิด food truck เนี่ยที่ไม่ได้เอาชื่อเข้าไปในหุ้น
ครับ
เพราะว่าเราบอกว่าเราอยากทำ YouTube มากกว่าก็เลยก็เลยให้แฟนเอาชื่อเข้าไปในหุ้นแทน
อืม
ออกมาได้ตอนปี สองพันสิบเก้า นะแบบทำเต็มตัว
ก็คือทำคลิปตั้งแต่ไล่มาเรื่อยๆเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายได้จากสปอนเซอร์ไหมหรือเป็น
โอ้
YouTube เป็นหลัก
แรกๆเนี่ยคือรายได้ YouTube เป็นหลักไม่ต้องพึ่งสปอนเซอร์เลย
ครับ อืม
no need สปอนเซอร์เพราะว่าตอนนั้นนะ
<laughs>
ตอนนั้นคือรายได้จาก YouTube pure ๆเลยอยู่ได้แบบสบายๆขึ้นถึงหลักหมื่นดอลลาร์ต่อเดือน
ต่อเดือนแต่เห็นพี่บอกว่าทุกอย่างที่ทำนี่คือทำเองไม่ได้มีทีมงานเหรอพี่
ไม่มีเลยครับทำเองหมดเพราะว่าเรียนจบก็ด้านนิเทศศิลป์
ครับ
ทำฟิล์มทำภาพยนตร์มาบ้าง
กำกับเองได้
เขียน storyboard เองวาดรูปทำอะไรเองได้หมดเลยเพราะฉะนั้น YouTube มันก็ไม่ต้องเขียน storyboard นะแต่ว่า
อืม
storyboard มันจะอยู่ในหัว
อ่าครับ
ก็คือเวลาเราไปตรงไหนเนี่ยตามงานหรือไป location อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดูหน้างานเลย
ครับ
แล้วก็คิดขึ้นมาว่าจะเริ่มตรงไหนหนึ่งสองสามสี่
เป็น pattern เลยตั้งกล้องตรงนี้เดินผ่านเล่าเรื่องได้เลย
ใช่ใช่ใช่ อ่า
นี่คือจินตนาการมาง่ายเลย
คิดสดใช่คิดสดเลย
แล้วทำคนเดียวด้วย
ทำคนเดียว
มันมันก็เลยแบบฟรีเลยครับนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะทำอะไรก็ได้
ทีนี้เข้ามาถึงรถที่ใช้บ้างพี่ เอาในไทยก่อนตอนสมัยเรียนยังมีมีด้วยไหมครับ
สมัยเรียน
สมัยเรียนก่อนไปอเมริกาเนี่ย
<laughs> มี Prelude คันนั้นคันเดียวแหละครับ
อ๋อพี่หลุยคันนี้
แต่ว่าคันนั้นน่ะเป็นของพี่ชาย ตอนนั้นพี่ชายเข้ามหาลัยปีหนึ่ง
ครับ
ผมขึ้นมหนึ่งห่างกันเจ็ดปี
โหห่างกันเยอะนะ
แล้วเขาก็เลยขอคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่อเมริกา ส่งเงินกลับมาซื้อ Prelude
เฮ้ย
ขับโกโก้ในมหาลัย
สมัยนั้นน่ะ Prelude อ่ะโคตรหล่อเลยนะเพราะมันเป็นรถ Honda สองประตูซึ่งตอนนั้น Prelude แล้วก็จะมีอะไรมีเอ่อ Civic Coupe ตามมาหน่อยรุ่นเล็ก
อืม คือตอนนั้นผมเด็กมาก ไม่ไม่รู้หรอกนะว่า Prelude มันคือรถแบบเด็ก A แบกขับกันเยอะหรือเออเป็นรถหรูหรืออะไร
<laughs>
เราไม่รู้แต่เราดูจากรูปทรง
ครับ
เรารู้สึกว่ามันต่างจากรถบนท้องถนนทั่วไปในยุคนั้นมาก
ใช่ใช่
ก็แต่เป็นของพี่ชายอะครับ ส่วนผมเนี่ยขึ้นรถเมล์ รถเมล์ยันจบมหาลัยอะ
แล้วพอไปที่อเมริกาเอออเมริกาแล้วพี่
อเมริกาเนี่ยคันแรกก็ต้องยังอยู่ใน control ของพ่อกับแม่อยู่พ่อแม่ก็ซื้อ
ครับ
Camry ให้
แคมรี่
รถคันแรกเคยเคยเห็นหนัง Transformer ภาคแรกไหม
ครับ
ที่แบบว่าเอ้ยขับเข้าศูนย์พอร์ตอ่ะเอ้ยไม่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะซื้อนี่ให้เหรอ
<laughs> แล้วไง
สรุปไปได้ Camaro เน่าๆคันหนึ่ง
<laughs> จริงเหรอพี่
เหมือนกันผมเป็น Camry แบบไปแปดสิบไปปลายเก้าสิบต้นๆ
เหมือน
แล้วก็ไปซื้อมาจากอู่อ่ะเอาคันนี้เหรอ <laughs> เออแต่ขับดีนะนะ Camry คันแรก Camry เก่า
ครับ
คันที่สองก็ Camry อีกเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นี่มีความเชื่อในโตโยต้ามาก
อ๋อ โตโยต้าเน้นใช้งานนะ
เรื่องใช้งานโตโยต้าแล้วก็อ่าเป็น
ครับ
Camry พออ่ะเราเริ่มทำงานเองได้ ก็ซื้อรถคันแรกเป็นของตัวเองที่อเมริกาก็คือ
ครับ
Ford Mustang
Ford Mustang ตัวไหนตัวใหม่โจหน้าปกติแล้วหน้าใหม่ๆเลยไหม
ตอนนั้นมันมันเป็นปี สองพันสี่ ครับ
สองพันสี่ครับผม
ปีสองพันสี่ ใช่ ก็ซื้อ Ford Mustang มาขับ เป็นเครื่อง วี ซิก อ่ะ ไม่ไม่ได้วี
อืมอืมอืม
แปดหรอกเพราะว่าเรายังอยากประหยัดน้ำมันอยู่แต่จริงๆน้ำมันถูกนะที่นู่นอ่ะ
มันมันมีคำคำหนึ่งที่แบบ American muscle car
อืม
พอพูดคำนี้พี่จะจะบรรยายความหมายว่าไง
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาและสัมผัสอยู่ในวงการ American muscle หมายถึงได้คลุกคลีนะ
<laughs> อะไร ฮะฮะฮะ
ความหมายของมันคือรถที่แบบเสียงเครื่องต้องดุดัน วี แปด อ่ะ
วี แปด ขึ้นไปไหมหรือยังไง
ม้าใช่
วี แปดใหญ่ๆอยู่แล้ว
มัน วีแปด อะเครื่องใหญ่ๆ แรงม้าเยอะๆ จะวิ่งเร็วแค่ไหน อันนี้ไม่รู้แต่เน้นแรงม้าเยอะไว้ก่อนเสียงคำรามดังๆ
ไม่รู้
แบบเหยียบคันเร่งทีแล้วแบบรถสั่น
อุ๊บมันอึดอึดอึดได้เลยใช่ไหมอ่าหรือ
อ่า นั่นคือนั่นคือ muscle car เสียงต้องอย่างนั้น
แล้วมันกลับมาได้ไงพี่ เจ ดี เอ็ม เนี่ย
หลังจาก Ford Mustang เราก็เริ่มรู้สึกว่าพอแล้วรถอเมริกันเออเรารู้สึกว่าแรงม้ากับความเร็ว
ครับ ตรงนั้น
และอัตราการกินน้ำมันดูแล้วมันไม่ฉลาดอ่ะ
<laughs> เฮ้ยพี่พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่กล้าพูดเลยว่ายุคนั้นคือ
เอ้ย
Mustang ไม่ไม่ฉลาดอ่ะ
ครับครับ
คือตัววี แปด ก็แบบ สามร้อย แรงม้า วิ่งยังสู้ Lotus ไม่ได้เลย
อ่าโอเค
ร้อยร้อยเก้าสิบม้าเองอ่ะ
ครับครับ
ตายแล้วก็เลยอะลองไปรถลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ทีนี้เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกัน
ครับ
ก็เป็น Mitsubishi Eclipse ตูดจะกลมๆ
อีกคลิป
คล้ายๆ Porsche ตัวนั้นรู้สึกจะชนะดีไซน์ในปีนั้นที่ออกมาปี สองพันเจ็ด ก็ได้เป็น Eclipse เอ่อ Spider จี ที ตัวท็อปเลยเปิดประทุน
ครับ แรงแค่ไหนพี่ตัวตัวนี้กี่ม้า
สองร้อยหกสิบ ม้า
โอ้ยสองร้อยหกสิบม้าแรง
แต่เป็นขับเคลื่อนล้อหน้า
แล้วเป็นยังไงพี่ under ไหม under เลยใช่ไหม under อย่างเดียวเลยไหม
under under อยู่ ก็เน้นเน้นขับหล่อๆเอาก็ขับอยู่พักหนึ่งไม่ชอบเพราะว่าวัสดุภายในมันห่วยมาก ห่วยแบบห่วยจริงๆอ่ะห่วยแบบขูดเป็นรอยแบบพลาสติกแบบโหสีแบบลอกหายไปเลยอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับครับ
ก็เลยเปลี่ยน
ครับ
ท้ายที่สุดแล้วแบบอ่ะกลับมารถญี่ปุ่น
ครับ
ก็เลยซื้อ Honda Prelude
พีรูด
โฉมนี้เลย
โฉมนี้เลย
สีนี้เลย
ปีหนึ่งเก้ากว่าด้วยไอ้เนี่ย
อ่าแต่ว่าเป็นเอส ไอ
เอส ไอ คืออะไรเกือบสุดท้าย
ปีเป็นปีสุดท้ายปีสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็น gen ที่ห้าก็ไปซื้อ Prelude มาขับแล้วเนี่ยขับแล้วภูมิใจเลยตอนนั้นคือแบบชอบเพราะเราเรามีความฝังใจกับ Prelude ที่ไทย
อ๋อโอเค
เออเราก็เลยอ่ะท้ายสุดกลับมาหา Prelude ขับดีกว่าขับแล้วหล่ออเมริกันเนี่ยเขาถ้ารถมันหายาก
ครับ
แล้วสภาพดีอ่ะ เวลามาวิ่งบนท้องถนนนี่คือมองกันคอแทบหักอ่ะ
อืม แสดงว่าตัว Prelude มันแรงกว่าน้อยกว่าเหรอ
แรมาก
แล้วพอ Prelude เสร็จไปไหนต่อพี่
จาก Prelude ก็มีครอบครัวแล้วตอนนั้น
ครับ
เอาลูกเอาเมียมาแล้วแบบเฮ้ยมันเริ่มนั่งลำบากรถ coupe อ่ะก็เลยไปซื้อ
ครับ
Honda Jazz
โอ้โหพี่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
อ่าเป็นรถครอบครัวเลยแต่ก็ไปแต่งนะโหลดลงเปลี่ยนท่อของเอชเอ
ครับ
เอส อะไรเงี้ยหลังจากขับแจ๊สสักพักนึงก็เริ่มรู้สึกตอนนั้นมี Civic เอฟ ดี ด้วยอยู่คันหนึ่ง
อ่าครับผม
ก็เลยแบบเอ๊ะมีรถบ้านทำไมสองคันวะ <laughs> คิดถึง
โอเค
feel แบบสปอร์ตไงก็เลยแบบอ่าตอนนั้นก็ลังเลว่าจะไปซื้อเอ่อ
ครับครับ
เอ็น เอส เอ็กซ์ เลยดีเปล่า
โอ้โห ขึ้นรุ่นใหญ่เลย
ราคาราคาตอนนั้นมันยังจับต้องง่ายอยู่มันยังได้อยู่
จริงเหรอ โอ้โห
จริงๆถ้าซื้อไว้ตอนนี้ไม่ลำบากแล้ว
ถ้าซื้อไว้ตอนนี้นะ <laughs> ขายกินนี่สบายเลยนะ
สบายแล้ว อุ้ยเก็บไว้อีกสักพักก็ยังได้
โอ้ยตาย
ก็ก็เลยแบบว่าอ่ะไปเลือก เอส สองพัน
อืม
ก็เลยเอาแจ๊สเนี่ยไป trade เป็น เอส สองพัน ก็เลยได้ เอส ทู เค มาสาสาเหตุที่เอา เอส ทู เค เพราะว่าตอนนั้นคือได้ยินเกียรติศักดิ์เริ่มลือเยอะแบบเฮ้ย เอส ทู เค นี่มันแบบเจ๋งอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็เลยแบบก่อนไป เอ็น เอส เอ็กซ์ อ่ะลองลองเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
เอานี้ก่อนแวะนี้ก่อน โอ้โห
ลองเอาอันนี้ก่อนแล้วกันยาวเลยทีนี้
ยาวเลยอยู่กับมันยาวเลยเหรอพี่
<laughs> อยู่ซ่อม ซ่อมยาวเลย
<laughs> แต่รถมันสวยจริงนะพี่ผมว่าทรงมันสวยไฟหน้าฝากระโปรงหน้าขึ้นมาเนี่ยมันมันสปอร์ตสปอร์ตมากแล้วก็จะมีตัวที่แบบมีเปิดหลังคาได้ใช่ไหมพี่ทีนี้เทรนด์ของที่อเมริกากลุ่ม
สปอร์ตจัด อ่า ครับผม
Skyline กลุ่มนิสสันกลุ่มฮอนด้าอะไรเงี้ยอะไรมาแรงอะตอนนี้
ณปัจจุบันเลยนะครับก็ถ้าถ้าเอาแบบมีกระตังขึ้นมาหน่อยเนี่ยเขาจะไปทางนิสสันพวก
ครับ ครับ
Skyline
อ๋อคือ
คือนำเข้าเลย จี ที ที อะไร coupe หรือสี่ประตูเพราะว่าสี่ประตูก็จะเป็นพวกที่แบบซื้อ coupe ไม่ไหวก็เอาสี่ประตูเพราะมันถูกหน่อยเพราะสี่ประตูมันประมาณไม่เกิน
สี่ประตูมา
สองหมื่น ดอลก็ซื้อได้แล้ว
ไม่เกินเจ็ดแสนได้สี่ประตู อาร์ สามสี่ จีที
ส่วนอ่าใช่ครับส่วน
ที
coupe เนี่ยปัจจุบัน สี่หมื่น ก็ซื้อได้แล้ว
ก็ลงมาหน่อย
อ่าใช่
ก็ตกล้านล้านกลางๆได้ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็น จี ที อาร์ แบบเริ่มต้นเลย เอ็น บี อาร์ สามสี่ อย่างเงี้ย
อาร์ สามสี่ เริ่มต้นก็เป็นแสนนะครับ เริ่มแสนขึ้นไปจนถึงสองแสนสามแสนแล้วแต่สเปคเลย
ก็สามล้านกว่า ผมได้ข่าวว่าอเมริกามาซื้อรถไทยกลับไปด้วยอ่ะผมก็งงแล้วมีด้วยเหรอ
คือซื้อรถไทยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องในกรณีที่แบบหาที่ญี่ปุ่นไม่ได้
งง ครับ
ในไทยเนี่ยที่ฝรั่งเล็งก็คือ Cefiro
Cefiro เล่นด้วยเหรอพี่
เริ่มมีคนเล่นละ
โห
Cefiro เพราะมันถูกในไทยถูก แล้วก็ที่ฮิตๆเลยในไทยเนี่ยพวกรถยุโรป เก้าสิบ แล้ววางเครื่อง หนึ่ง เจ
หมายความว่ามาเอารถยุโรปที่เล่นเครื่องลงเจไว้หมดแล้ว
ลงแล้ว
เอากลับไปอเมริกา
หิ้วไป เพราะว่าที่นี่
เพราะอะไรอ่ะ
มันถูกไงที่เนี่ย
อ๋อคนเลิกเล่นแล้วคนแบบเทออกแล้วอย่างนี้เขาเขากลับมาเล่นรถเก่านี้คือผมไม่แปลกใจนะถ้าเป็นเมืองไทยเขาเล่นกันเพราะเมืองไทยก็มีเซียงกงมีอู่ซ่อมทั่วไปอู่ซิ่งอู่อะไรก็เยอะแยะไปหมดแล้วอย่างนี้แสดงว่าเมืองอเมริกายังต้องมีเหมือนกันไหมพี่
ใช่ไหม ใช่ไหมครับ มีมีมันไม่ได้มีถึงขนาดเป็นเชียงกงนะแต่ว่ามันมี
ครับ
junkyard
Junkyard
ไอ้พวกรถเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ย
โอนไปตรงนู้น
เดินเข้าไปเลยไปหาอะไรแบบถือตะกร้าช้อปปิ้งเข้าไปเลย <laughs> เตรียมประจงประแจไปขายเลย junkyard นี่คือเราเข้าไปเพื่อที่ไปซื้อนะ
อ๋อ
ไปซื้อแบบเหมือนเหมือนเหมือนเราเดินช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะคนก็จะเตรียมอุปกรณ์ไปที่จะไปงัดแงะใคร
ครับครับ เอางัดต้องงัดเอง
ต้องงัดเอง เอาของเข้าไปเลย เราก็เดินดูเลยว่าเราจะหารถรุ่นไหนไฟไฟนงไฟหน้ารถ
ครับ
Accord หรืออะไรเงี้ย งัดเอง
อย่างนั้นเลยแล้วแล้วเขาจะประเมินราคาไงอะพี่
อย่างนั้นเลย ก็เดินออกมาก็เขาก็จะตีไฟหน้าไฟหน้า Accord ปีเก้าหกเอามาสามสิบดอลอะไรเงี้ย
เอาเอางี้เลยง่ายๆ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
โอ้
ประมาณนั้น
เอออันนี้ก็ดีเมืองไทยอะบางทีก็มีการขับซิ่งรถกันอย่างเงี้ยอเมริกาซิ่งไหมซิ่งแบบโหดโหดไหม
อุ้ย
หรือจับจับหนักมากเลยหรืออย่างนี้ไหม
โหที่นู่นน่ะคือผมเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งกลุ่มไอ้ หนึ่งสามสองศูนย์ หนึ่งสามสองศูนย์
ครับ
กลุ่มนี้เป็นพวกแบบเล่นรถโหดๆอ่ะคือพันแรงม้า up อ่ะ
อืม
Lambo American Muscle หรือ เจ ดี เอ็ม อะไรพวกนั้นอ่ะคือโหดมาก
ครับครับ
ผมขับอยู่บน freeway
ครับ
ซึ่ง freeway มันมีประมาณหกเลน
ครับ
มาละไอ้พวกนี้มันก็จะขับแล้วมันก็จะล็อก คันที่หนึ่งคันที่สองสามสี่ห้าหกแล้วมันก็จะแช่จนทิ้งช่วงข้างหน้าให้ไปไกลๆอ่ะแล้วไอ้ข้างหลังก็จะติดอยู่อย่างเงี้ยเฮ้ยมันทำไมขับช้าจังวะ
ครับ อ๋อ
แล้วผมมาต่อจากมันเลยผมก็เฮ้ยทำไมมันขับช้าจังวะเราก็ดูเฮ้ยน่าน่าน่าจะเริ่มแบบน่าจะน่าจะแข่งรถกันแล้วแล้วก็แข่งจริงพอพอทิ้งช่วงจากรถกลุ่มข้างหน้าใช่ไหมมันก็ปีนปีนปีน
ครับ โอ้โห
ซัดกันบน freeway แบบนั้นเลย
อันนี้แบบยังกันในหนังเลยนะ
อุ้ย ใช่มันคือด้าน dark ของอเมริกามันก็มีแล้วแบบเถื่อนคือเถื่อนจริงๆอ่ะ
อ่า อีกหนึ่งคำถามครับทำไมรถที่พี่ใช้มาตลอด Honda หมดเลยทำไมถึงชอบ Honda
จริงๆไม่ได้ไม่ได้ชอบ Honda
ครับ
โดยตรง
ครับ
แค่เราผูกพันกับรถ Prelude ตั้งแต่เด็ก แล้วเรารู้สึกเราชอบ
อืม
character ของเขาชอบดีไซน์ชอบชอบ
ครับ
character ที่มันเป็นสองบุคลิกอ่ะ
ครับ
ขับธรรมดา VTEC ไม่เปิดก็รถบ้านๆอืดๆทั่วๆไป
อืม
พออยากจะก้าวร้าวหน่อยเร่ง
เร่ง
เสียง VTEC เปิดปุ๊บมันเอ๊ะแบบ
มันจะฟื้นขึ้นมาอีกหน่อยนึง
เออมันจะเป็นอีก character หนึ่งซึ่งมันตรงกับบุคลิกของเราเออชอบในเรื่องของ
อ่า
handling ชอบ
ครับ
อัตราความเร็วกับแรงม้าที่มันสมส่วนกันอะไรเงี้ยครับ
ครับแล้วรถคันต่อไปหรือรถในฝันพี่อ่ะจะไปไหนดีผมให้สองคันนะคันที่เป็นไปได้ใกล้ๆเร็วๆนี้กับอีกคันหนึ่งที่แบบไม่ต้องเป็นไปได้ก็ได้แต่โหนี่ number one ในใจเลย
ถ้าเอาเอาไม่เป็นไปได้ก่อนนะ
ไม่เป็นไปได้เลยอะแต่ว่า
คือเอ็น เอส เอ็กซ์ แน่นอน
โอ้โห
เอ็น เอส เอ็กซ์ แน่นอนแล้วไม่ตัวใหม่ด้วยต้องเป็นตัวตัว เก้าสิบ
ครับ
อืมนั่นนั่นคือแบบเอาแบบเป็นไปไม่ได้ก่อนนะคืออยากได้มาก
แต่สวยจริงพี่ เอ็น เอส เอ็กซ์
เนาะมันมันหล่ออ่ะคือแบบนั่นแหละแต่ถ้าเกิดแบบว่าเอาเป็นไปได้นะ
สวยสวย เป็นไปได้เลยนะ
เฮ้ยมันเยอะมากเลยนะ
<laughs>
มันเลือกไม่ถูกเลยนะก็ที่เลือกไว้ก็มีทั้งรถญี่ปุ่นทั้งรถยุโรปนะ
ครับครับ
รถอเมริกันก็มีรถอเมริกันนี่คือ
อ่ะ
Corvette แน่นอน
Corvette
อืม Corvette คือน่าจะเป็น
ครับ
C อาจจะเป็น ซี หก
ซี หก ก็เกือบ
ไม่ก็ซี สี่ ถ้าเป็นรถอเมริกันเล็ง
Corvette
Corvette
อ่า
ถ้าเป็นรถยุโรปเนี่ยเล็งเล็ง Porsche
Porsche
เป็นบ็อกเซอร์
เอาบ็อกเซอร์
เอาเอาปีเก่าๆเลยแหละแล้วเอามาเอามาแต่ง
แสดงว่ารถรถหลายๆอย่างพวกเนี้ยคือพี่ก็มีได้ขับมาบ้างแล้วใช่ไหมพี่รถ
กูได้ขับอยู่อเมริกาได้ขับเยอะหลายอย่างตั้งแต่ รถทั่วไปรถคลาสสิกรถสปอร์ตจนไปถึงซุปเปอร์คาร์ครับ
โอเค คือจริงๆถ้าอย่างเงี้ยพี่ขับมาหมดแล้วมันไม่ว้าวสำหรับพี่ผมเลยมีคันหนึ่งที่เป็นรถแข่ง
รถแข่งเลยเหรอ
อยากให้ไปลองรถแข่งแต่เป็นรถบ้านๆรถ size city car แต่เป็นรถแข่ง
แบบรถลง
อยากให้
circuit อย่างนั้นเลยเหรอ
ลง circuit ได้แบบมีเกียร์ manual ขับอยากให้ได้
อ่า
feel ไปลองขับดูฟังเสียงดูอะไรเงี้ย
อ่าได้ได้ได้ยังยังยังไม่เคยยังไม่เคยถ้ารถแข่งยังไม่เคยขับ
เอ้ยผมจัดให้เลยวันนี้ อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองผมดีลไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
อู่พี่เก่งเซอร์วิส
ได้ ได้ครับ
นะเดี๋ยว
ได้ไหนๆก็มาละ
พาพี่จิโร่ไปมาเมืองไทยแล้วเราต้องพาให้ถึงนี่มาเล่นรถแข่งเมืองไทยดีกว่า
ไป
<laughs> ไปครับ โอเค
โอ้
ถึงแล้วพี่
รถเตี้ยมาก
ถึงแล้วพี่
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
เก่งเซอร์วิสครับ
เก่งเซอร์วิส
เก่งเซอร์วิสเขาเก่งเรื่องโอ้โหได้หลายอย่าง
ทำรถแข่ง
จูนรถแต่งรถทำรถซ่อมรถได้หมดแต่เขาจะเด่นเรื่องรถแข่งนี่ดูมาแบบกระดองเลยฮะอันนี้
อ๋อ
อี เคไนน์
จริงเหรอ
นี่ดูดิ
Civic อี เค
อี เค ครับ
โอ้โหในไทยหายากไหม
นี่
อี เค
หายากพี่มีน้อย
ร้อยแพงไหมครับ
มีมีไม่เยอะแพงมาก
เห็นเขาบอกว่าเป็นรถที่แพงแต่สาวไม่กรี๊ด
สาวไม่คิด <laughs> แต่แพงจริงโอ้แบบแพงจริงเป็นรถที่ฮิตมากอ่ะมาดูกันสองคันนี้ก่อน
เต้าหู้
ผมก็เพิ่งรู้ราคาว่ามันแพงมากนะ
เต้าหู้ใช่ไหมครับ
เต้าหู้อ่ะ
เท่าไหร่ครับในไทย
ในไทยเหมือนจะสามล้านเลยนะใช่ไหม
สามล้านเลยเหรอ
สามล้าน
จริงดิ
จริง เนี่ย อย่างเงี้ยสามล้าน
หมายถึงสภาพจบแล้วหรือว่ายัง
สภาพจบแล้ว
สภาพนี้เลยสามล้าน
นี่เจ้าของกูเจ้าของอู่ พี่เก่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตครับพี่
ครับ
ขอจองรถแข่งไว้คันหนึ่งอ่ะคันไหนพี่
โอ้คันนี้พอดีเลย
คันนี้เลยนะนี่คันนี้คืออะไรพี่
ไอ้รถอเมซครับ
อเมส
เครื่องพันสอง
เครื่องมันสองแรงม้าประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ครับ ร้อยประมาณร้อยสิบแรงม้า
ร้อยสิบแรงม้าแต่ว่าเบาไงใช่ไหมพี่
อ๋อใช่ใช่
อันนี้เป็นรถ circuit เลยเยอะ
รถซิ่งครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวลองเปิดเครื่องให้ดูหน่อยได้ไหมพี่แป๊บหนึ่งพี่ นี่
เครื่องเดิมๆเน้นลดน้ำหนักกับ handling
ไม่ต้องมีกองแล้วใช่ไหมพี่
ไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีกองแล้วนะ เข้าปากไอดีเข้านี้เลยนะ
แล้วนี่มีห้อยอยู่ตรง
อ่ะ อ้าวเป็นไรฮะ พี่เก่งบอกว่าเอาไปลองดูก่อนสักรอบหนึ่งนะพี่
อ๋อได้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 
ฮะเดี๋ยวไปดูข้างหลังหน่อยมันมีอะไรนะพี่ไป
วีเทคแคมเดียว
วีเทค ฝาแดงเหรอ
รหัสก็ไม่เซียนเหมือนกัน แต่ผม
อันนี้เครื่องอะไรพี่
เครื่องมันพันหกครับ
พันหก
พันหกแคมเดียว
แคมเดี่ยวอืม
แอบสนใจแซดข้างหลังเนี่ย
อ่ะ Z เฮ้ยเฮ้ยมี Z ด้วย
<laughs> ตามองเข้ามานี่เจอแซดก่อนเลย
สองแปดศูนย์ Z ผมไม่รู้ราคานะตอนนี้
โอ้โห
เท่าไหร่แล้ว
สี่ได้ไหม
สี่ล้านเลยเหรอเออแพงกว่าเต้าหู้ใช่ไหมแพงกว่า
โอ้ย
ต้องมีสี่แล้วแหละ
นี่สภาพแบบ
เออคันนี้โอเคเลยนะ
เอาไปล้างก็พร้อมขับหล่อเลย
ขับเลย
ขับขับได้ไหมครับวันนี้ขับขับได้แล้วด้วยโอ้ยเครื่อง
อืม
รีวิวเลยไหม
ไม่ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีค้ำนะ เมืองนอกแพงไหมพี่
แพงครับ
แพงเลยใช่ไหมพี่ สุภาก็มีนะพี่
นั่นน่ะสิ
เออแต่ส่วนใหญ่รถสนามเยอะรถแรง มาอู่แบบนี้แล้วมันได้กลิ่นนะน้ำมันแบบมัน
กินน้ำมันไงจะเป็นผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยชิน
เออ แต่ผู้ชายนี่ชิน
แต่คุณคุณผู้ช่วยผมนี่ยืนมึนไปแล้วตอนนี้
หนีละหนีละ อ่ะ ลองดูนะ
<laughs>
เข้ายังไหม ไหลได้ไหล เฮ้ยมันไม่มีแอร์แล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยยังมีแอร์อยู่ด้วย
มีเหรอ
มี
เออมีมีแอร์แอร์ขี้โกงอ่ะไม่มีแอร์ของผมด้วยเฮ้ยดู
<laughs> เฮ้ยจะผ่านได้ไหมเนี่ย
ดูดิ แอร์แอร์ด้านนี้ไม่มีครับมีแต่แอร์ฝั่งนี้ฮะโอ้เสียงก็ดังมากเลยนะ
ผมไม่เคยขับรถแข่งเลยนะเนี่ย
เอาละ ผมยึดหลักก่อนนะ มาแล้วพี่ลุย
โอ้โห โอ้ย handling ดี
handling ได้ไหม
handling ดี
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้เสียง
เสียงไหมเสียงเกียร์นี่เขา
นี่แค่สองเกียร์เองนะเนี่ย
สองเกียร์ อ้าว เออ
สี่เกียร์แล้ว
สี่เกียร์สี่เกียร์ โอ้แต่เสียงมันเสียงมันเล้าจริงอ่ะ เสียงรถแข่งนี่เล้า เป็นไงพี่
เกร็งไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เคยขับรถแข่งจริงนะ แต่จริงๆมันขับไม่ยากนะ
อ่า
เพราะว่าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเขาเซตไว้แบบยังเป็นรถทั่วไปอยู่
รถรถทั่วไปอ่า
มันจะมาสั้นเอาเกียร์สามสี่ห้า
อ่า ดู balance balance
เหมือนเล่นโก
ดูการเลี้ยวเป็นไง
เหมือนเล่นโกคาร์ทเลยอะ
เล่นโกคาร์ทเนี่ย เสียงมันได้ใจจริงๆนะ มันสั่นทั้งคันเลยอ่ะ โอ้โห
จากรถ eco car กลายเป็นรถแบบ
เออ รถแข่ง
ลง circuit อะ
ใช่
เสียงโคตรโหด
คนละคนละแบบเลยนะเปลี่ยนไปเยอะเลยเพราะว่าพี่ขับรถมาหลายรุ่นแล้วแล้วขับอย่างเงี้ย
คนละแบบคนละเรื่องเลย
feeling มันต่างกันยังไง
โอ้โหโคตรต่างเลยครับ
โคตรต่าง
อันนี้มัน คือปกติก็ขับแต่รถสปอร์ตทั่วไปหรือไม่ก็รถแต่งนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ครั้นี้มันแบบ fully แบบ เป็น circuit อ่ะ
circuit เลย
เออ
circuit pure
มัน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 ต่างมากทั้งในเรื่องของช่วงล่างหรือเสียง
ๆอืม
สภาพภายในรถอะไรเงี้ย
บรรยากาศมันให้นะสิ่งแวดล้อมมันให้นะสภาพรถ
อ่าแอร์ที่เป่านี่ก็เป็นลมเฉยๆนะ เป็นลมเฉย
เออจริงว่ะ
ๆแต่ก็โอเคดีที่มีลม
มีมีลม
ไม่งั้นคงร้อนน่าดู
เสียงมันแวดนะ
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง อ่ะ
เนี่ยผมชอบ feel ตอนเลี้ยวมากเลยนะ
ใช่ไหมมัน
เนี่ยแหละคือเสน่ห์ของรถ circuit แบบ
อืม
ไอ้รถที่แบบเขาแต่งแข่งดีๆช่วงล่างดีๆนี่มันคงแบบเลี้ยว
มันจะรู้สึกว่ารถมันเบาไงพี่
ใช่ฮะ
มันเบา
แล้วเมื่อกี้ลื่นๆด้วยนะขนาดไม่ได้ออกตัวเร็วนะเนี่ย
อ่า อ่า จะเบาๆหน่อย
แม่เราคงไม่ได้ลองกันแล้วล่ะ รถติด
เอาเอาไปนว่ารู้บรรยากาศ
รู้บรรยากาศ
รู้บรรยากาศ โอ้โหหูอื้อเลยอ่ะ ดะลงได้ไหมพี่ ลงน่าจะลงไม่ได้ว่ะ โอ้โห โอ้โหโห เงียบขึ้นเยอะเลยพี่
โอ้
โอ้โห
หูอื้อ สนุกสนุก ถึงแม้จะไม่ได้ลองแบบว่าซัดจริงๆนะแต่ก็นิดๆหน่อยๆได้ได้ถึงสี่เกียร์อยู่นะ
ครับครับ
ได้สี่เกียร์มันเร่งดีอ่ะคือเวลารถติดๆเราจะเร่งหนีเร่งแซงเรารู้สึกมั่นใจเพราะมันเป็นรถแข่ง
อืม
ช่วงกงช่วงเกียร์อะไรมันปื๊ดปื๊ดน้ำหนักเบามันได้เปรียบไงเออ
ครับครับ
handling สนุกเหมือนขับโกคาร์ท อืม โอ้ยเย็นขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
เนี่ย เหงื่อเต็มตัวเลยดูดิเสื้อเปียกมาเลย
โอ้ยต้นพาพี่มาทำอะไรวะเนี่ย
อ้าวก็เห็นพี่บอกว่าไม่เคยขับก็เลยเออพามาลองสักรอบดู
เออไม่เคยขับโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับพี่
ไม่ไม่เคยขับรถแข่งจริงๆไม่เคยเลยเอ่อปกติเป็นรถสปอร์ตทั่วไป
ถือว่า ครับ
รถเอ่อรถแต่งแบบ street use ธรรมดาอะไรเงี้ยแต่แบบรถ
ครับครับ
circuit ไม่เคย ไม่เคย
เออก็ถือว่านี่เป็นครั้งแรกนะพี่ได้ได้พบพี่จิโร่
ครับยินดีครับ
ถือว่ายินดีที่ได้พบกันแล้วหวังว่าเดี๋ยวไม่มีโอกาสไปถ่ายคลิปกับพี่หน่อย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นะฮะ ได้งั้นวันนี้เราผมผมขอบคุณพี่จิโร่ที่มาออกช่องผมนะฮะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ครับแล้วผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้ ไปครับลาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ